สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
เห็นแล้วตอน ของอันนี้นะเนี่ยของไอ้ประเทศนอกนะนี่
ตอนนี้นะคะกระท่อมในตำนานนะคะ
อีโก้
ที่อยู่กกอกนะคะ ตอนนี้รื้อแล้วนะคะ จะย้ายไปไว้ที่ไหนนะคะ
เขานำเข้าเขาบอก
คอยติดตามตอนต่อไปนะคะเอฟ
ผมว่า
ซี ปะเราไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ
เอาไปที่ผมเป็นหยังเขาว่า ผมแนะนำให้คนว่าเอาแต่เป็นโปรโมชั่นเจ้าหลายก็เลยเอา
เก็บเสื้อเห็ดก้อนเห็ดเอาไปปลูกต่ออีกนะคะ
จัดไปนะ คอมมิชชั่นบนโปรโมชั่น
บอลเออ
คอมมิชชั่นเขาหลาย
คอมมิชชั่นเขาหลายเขาขาย
ในดอกเจดีย์ดิ
เขากำลังมีแต่เบมีแต่เบโก้เด้โกบอลมันเขาโกบอลนะ
ฮะดอกเจดี
สีควันบุรีวะ
เจดีบ่
ยี่ห้ออื่นบ่เขาเลย
สีเบตสีเบต
บ่ได้เนาะเขาบ่เขาเนาะ
ควันบุรีพี่ฟ้าอยู่ควันบุรี
เขาบ่เอา
เนี่ยไปให้สร้างญี่ปุ่นมาเบิ่งก็จะตอก
ขึ้นสองคนนะคะ
ก็จะบ่ใส่น็อตด้วยนี่
ปล่อยให้ตอกใส่น็อตน่ะ
ไปจ้ามามืด
จะบ่ตอกใส่น็อตจังไหนก็
จ้ามืดคิดมามามา
ดอกสว่านก็มีอยู่แค่นั้นเนาะดอกสว่านเขาจะ
ไปใส่
จ้าเอาข้างหลังตัวข้างหน้าก็ได้นะ
พอดีเฮ้ย ยกอีกแล้วเหรอ
โลกอีกแล้วไปใส่
เดี๋ยวเขาหมูกับเมา
โอ้ ระวังมันหักเด้อ
ไปเบื้องข้างหน้าไปไอ้ข้างหลัง
แต่น็อตอยู่ข้างหลังเนี่ย
บอบอ น็อต
หัวผู้หลานรถ มีแต่คนแข็งแรงนั่น
อ่ามันจะบากันเป็นไง
เป็นไง
มาอยู่ข้างๆเลย มาอยู่ข้างๆ
บอบอ
ไม่ได้ยากให้บอก
บอบอ
ฮะ
บอ
ฮะ
มันสิใกล้กันหรือสิบ้านอยู่กันไป ยัง
โอ้ลำบากแล้ว
เออกันย่างทางก็ได้มันบ่ได้ย่างข้างหน้าก็ได้
จะยกคนนี้ครับ
อ่าหมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่ง
กระท่อมในตำนานกำลังจะโดนรื้อ รื้อแล้วนะคะรื้อแล้วนะคะ เชื้อเห็ดก็จะให้ประดาไปดูแลต่อ
เออไปปลูกท้ายสวนพุ่นละก็เลยไปเก็บกินพุ่นละ
อืม
ปลูกดูแลบำรุงดีๆนะเพื่อนเด้อ
จ้า
อ่าเดี๋ยวมันออกดอกมาเขาจะมาแกงกิน
ดอกเยอะๆพุ่นออกข้างตูบก็ได้เด้อ
อืม ผมมีออกทางตูดด้วยบอก
กระท่อมนี่คอยเสียไปไว้ท้ายนะเอาไว้
อ๋อเจ้าสิไปอยู่พุ่นบ่
นั่งอยู่พุ่นเออ
เจ้าสิไปเผาหน้าบ่
เออคอยจะไปเฝ้าอยู่หน้าข้างหลังพุ่น
ย่างคอยไปต้มปลากับย่าจาดคอยเด้
เออ พบกันอยู่ท้ายนาเด้อมีกระท่อมแล้ว
อย่ามคอยไปหาย่ามคอยไป
ไม่คอยขึ้นเนี่ยมันจะหักไหมเนี่ย
ย่ามคอยไปหาปูหาหอยเจ้ากับย่าจาดคอยเด้อ
บ่ฮักดอก โอ้ของประจาดไม่เท่าเลย
ผู้ใดก็ไปอยู่ไทยหน้าเด้อนี่
คอยสิตกใจ
เออใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้ใดบอกว่าอยู่ไทยหน้า
จะวายวาย
เฮ้ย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 
ยังจะไปไว้ท้ายนา
หัวใจจะวายแล้วสิ
เฮ้ยลุงยิ่งผวาอยู่เลย
เก็บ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  โอ้ยยกโต๊ะนะอย่าอู้งานเห็นบอกเวลามันเสียเวลาไป
มันยกบ่แพ้
บอบอไอ้สองคนยกนี่อีกสองคนยกขา
เดี๋ยวไปเอาถุงมาให้อีกถุงขยะเนาะ
อืม
เออ
มาถุงขยะ
มืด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 
มืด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 
แพ้แล้วจ้า
ทหารแหม
ขอขาขอขา
ขอขอขามาแต่หนาวให้นักเพิ่นบาดนี้
ลุงช่างก็ย้ายโต๊ะแล้ว
เราเป็นทหารอยู่เราเป็นทหารยุทธการ
ย้ายโต๊ะแล้วครับพี่น้องย้ายแล้วอืม
อ้าวยายแล้วโอ้โหเป็นตาปวด
เราไม่ได้แบกเนาะ
โอ้โห
แอวแท้เนาะ
โอ้โหโอ้โหดูดูดู
ฮะ
โอ้ดู เอาจากกิ้งเลย
อ๋อไปนั่งเล่นอยู่ตรงนู้น
จากกิ้งไปแล้วนะโอ้ดูพี่น้องนุ่น ย้ายที่นั่งแล้ว
โอ้เมื่อแหงแล้วบ่
ปรับภูมิทัศน์ด้านหน้าบ้านลุงช่าง
เป็นหวัดเป็นหวัดก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของมโนมโฮมซับด้วยพี่น้องเด้อบอกว่าสิเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดสบู่อริโซครับ
อืม โอ้โหโอ้โห
ทีพีคอลลาเจนพัทวิตซีครับศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าหกหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าสองหกศูนย์หกสาม
เดี๋ยวเอแอนไปเอาถุงมาให้ป้าดา
ว่าถ้าใส่เยอะมันหนักมันเต็ม
สองสี่สองห้าหกสี่สี่ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปดแอดไลน์ทีพีทีพีเที่ยวผ่านช่อง ไทยบ้านนอกเด้อครับเป็นวัดเป็นวัดว่าปิดอาทิตย์นี้ก็ปิด
ดอกอาตุยนะ
เจ้าสิไปนอนหน้าอยู่ท้ายทุ่งพุ่นบ่บัดนี้นะ
เอ อ
โอ้ยเนาะ
จะเป็นกระท่อมทานใจอยู่ท้ายนานู่น
อ๋ออยู่ข้างกอไผ่นั่นบ่
เอ้ยคุณละ ทางนี้เขาก็ยังใช้ได้อยู่นี่เออ
ข้างกอไผ่ เจ้ากับมันยังเน่นหนาค่ะแข็งแรงอยู่เจ้าก็เสริมเอา
เจ้าเป็นจ่านะ
นี่เสามันยังแข็งแรงอยู่
อยู่ในใสในนี่อยู่บ่
กระสอบมันแล้วบ่ใส่กระสอบไหม
เออไปเอาถุงอยู่
ตุ้ยในกล้องแดงบ่
แต่เวลาเจ้าเจ้าก็อย่าโยกแห้งเด้อ
ไว้
อย่าโยกแห้งไหนมันสิ สิรุด
ใกล้แล้วยกได้
เออ โยกค่อยๆเอา
ด้านนี่เข้าว้าวเข้าลักเข้าเสียงนี่เนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยมีตะเกียงน้อยพร้อมนี่
เอ อตะเกียงน้อยคอยนาง
เออคักแน่นอนมีตะเกียงน้อยพร้อมตัวนี้
ตะเกียงน้อยคอยนางแล้วบ่านี้
เออไฟตะเกียงไว้เด้อ
เอาดึงตัวนั้นลงให้ไหนเท่าเอ้ย
นี่ตัวนี้บ่
จ้า
ไม่อยากออกเลย
เอาเข้า เอออันนี้ก็ม้วนไว้เอาไปด้วยอันนี้นะ
บอกแม่นี่มันแก่ก่อนนี่มันแก่ไม่ได้
เออแก้คอยเท่า เอาไปน้ำกันนี่ก็ได้
คือบ่เห
กำลังเข้าเข้าที่เลยนี่นะ
็น
เออ
ตุ้ย ดอกฮวนซ้อโตอยู่ไส
เอ้า โอ้ยมดกัดข่อย
โอ้ย มาซื้อหมุนหมุนนี่
มดกัดข่อย
ทางใด
โอ้ย
คือบ่มี
เอามาหมุนนี่ก่อนเท่านี้
บ่มี
มีก็อยู่ในลังฟ้าอยู่
ไปน้ำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวนคือบ่ได้เอามา
น้องไฟนะก็มาเดินย้ายแอร์นะคะ
อยู่ในรังฟ้า
ห้องใหม่น้องโอมนะคะ
ฟ้าบ่ได้เอามา
หมุนหมุน
เออหมุนไปหมุนหมุน
โอ้ยเอาไปคุ้มไว้คือเก่าแล้วมันท่านคนจัง
มันก็
ลุงช่างก็
อ่า
เว้นใหม่ดอกที่ผู้ข่อยว่าน่ะ
ย้ายโต๊ะไปไว้นู่นแล้วนะคะ เอฟ ซี กระท่อม
โอ้ยดาดา
แม่นเอาเอาไอ้
หรือกระท่อม
เจ้าเอาไปเฮ็ดหลังคา
เอา เอาลูกหมูหรือจะเอาหยัง
อันนั้นเจ้าก็ได้นี่นะ
หลังคาคือหลังคาควบบ่
หลังคาครัวนั่น
ฮะ
โอเค
เออเดี๋ยวสิไปเฮ็ดให้
เอา
มันจะหักไหมมันจะหักไหม
มา
ฮะลุง
โอ้ยเห็ดก็อยากออกอยากออก
นั่นไงปลาดาทุ่งอยู่พุ่น
เด้ ซ้ำมันอันเดปลดไฟอีก
เห็ดก็อยากออกเลยนี่ถูก
นั่นไงเห็ดมันออกแล้วน่ะ
อืม ก็ได้เก็บแกง
แม่แม่มึง
อะไร
โอ้โหหัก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 
ตัวอัน
ขอยยังบอกลุงพันธุ์อยู่ว่าอย่าโยกแห้งเด้อเวลาขึ้นนะ
มันหาตำแหน่ง
อ่า
เอาเจ้าจะพาใครไปอยู่ อยู่ในบนกระท่อมเจ้าต้องดูดีๆก่อนเนอะ
นะ
เจ้าต้องดูดีๆก่อน
ว่า
มีการบอกว่า
ไปเต้าตัดจำเด้อ
โอ้ตอนค่อยเอาค่อยเอามาจะกุ๊กกอกคนไหนนี่นั่น
ตัดเอาเดี๋ยวแล้ว
ค่อยเอามาค่อยไปนอนนี่ไหนแต่เก่านั่น
อืม
กระท่อมในตำนานไหนนี่
ไปนั่งไล่สดอันพันสี่พันชั่วโมงกันย้อนกระท่อมนี่ตัว
แยกแบบแหลมหรือแบบเหลี่ยม
ว้าย
ต้นแห่งนี้แล้ว
ความจริงเชื้อเห็ดยังเต็มถุงอยู่แต่มันก็แวบไปเยอะแล้ว
อืม
เพราะเราไม่ได้หดมัน
ขออาจารย์เลย เอามาโลดครับเพราะว่าเดี๋ยว
ออกทุกๆเลยแล้วเราต้องรดน้ำมันด้วย ถ้ารดน้ำมันก็ออกตลอดเป็นเดือน
อ่า
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยได้แล้วหนึ่งดอก เอ็ดนะเอฟซี
เออมีเห็นแล้ว
โอ้
ได้แล้วหนึ่งดอก
แจ๋ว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 
แล้ว นกยาบังดู โดนน้ำเลย โดนน้ำโดนฝนก็ออกเลย โอ้ได้แล้วสองดอก นี่มันอยากออกอะไรแต่มันโดนน้ำ อากาศร้อนอบอ้าวเมื่อวานนี้ แต่แม่นเท่า แต่แม่นเท่าให้มันอันโดนฝน
ลุงช่างสั่งย้าย
เต็ม
กระท่อม ในตำนาน จะรื้อหรือจะ ลุงช่างย้ายอะไรไปไหน
ในที่สุดก็ได้สามดอก
เออ แจ๋วแจ๋วเลย
เอาเจ้าก็แพ้
คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กระท่อมในตำนานนะคะ
เออ
ย้ายอีกแล้วนะคะ ย้ายไปไหนนะคะ เดี๋ยวดูคลิปหน้านะคะ ฝากชมคลิป นี้ไม่ข้ามด่านอยู่ถึงห้านาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้านะคะ ว่ากระท่อมนี้จะย้ายไปอยู่ตรงไหนนะคะ โดยเฉพาะตะเกียงเจ้าพายุนะคะ นี่สิขอได้บ่นี่เนาะ